สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโต้
เมนูตาโต
ผมเมธครับ
ผม ตุลุครับ วันนี้เรามา present งานนิดนึงครับ เราจะมีงานอะไรครับ
present งาน เรากำลังแบบทำการบ้านอยู่ฮะก็เรามีงาน
อ่าฮะ
Coffee Fest นะครับ 2021 ที่เมืองทองธานีนะครับ Impact อยู่บูธ
อ่า
N1 นะครับ Coffman งานนี้เราจะมีเวิร์กช็อปด้วยนะครับ เราจะมีเวิร์กช็อป 2 วันครับ วันเสาร์และอาทิตย์ครับ
ครับ
งานมีตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับพี่ตุ๊
22ปะถึง26จำผิด 23
24 5 23ถึง 26 งานมีวันที่
อ๋อนั่นไง
23ถึง26 นะครับ
ครับผม
ซึ่งตัวเวิร์กช็อปที่เราเปิดรับจองเนี่ยจะเป็นวันที่ 25 26 ท่านใดจองไม่ทันนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะเต็มหมดแล้วแต่ท่านใดจองไม่ทันไม่เป็นไรครับ
อือฮึ
หน้างานเราจะมีกิจกรรมพิเศษอีกในงาน แล้วก็เผื่อมีลูกค้าที่จองมาแล้วหลุดจองก็สามารถเข้ามาแทนได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
หน้างานนะครับ
อ่า
งั้นเรามาลุยเมนูวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
มีอะไรครับวันนี้เมนู
ไป วันนี้เรามี Caramel Butterfly Pea นะครับ
ก็คือเป็นชาอัญชันผสมคาราเมล
ใช่ครับส่วนผสมครับผมเราจะมีพระเอกของเราเลยก็จะเป็นชาอัญชันนะครับ
ครับ
Coffman แล้วก็ไซรัปคาราเมล
โฮโมน่า
<coughs> ใช่ครับอันนี้โพโมนาแล้วก็น้ำเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยครับ
ใส่ชา กี่ช้อนครับ
เราจะใส่ประมาณ6ช้อนครับประมาณ16กรัมนะครับ
ช้อนชานะครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้ต้องแยกไว้นะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็น layer นะครับเดี๋ยวผมจะใส่คาราเมลนะครับเข้าไปก่อนคาราเมล25นะครับ25 ml หรือ25กรัมก็ได้นะครับ
จริงๆถ้าเพิ่มความรวดเร็ว
อ่าฮะ
ลิ้นพัน <laughs> เราไม่ต้องชั่งก็ได้ หรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะอันนี้เราทำให้เห็นเฉยๆถ้าที่ร้าน
<laughs> ใช่ ใช่
ใช้เป็นสเกลแก้วออนก็ใช้แก้วออนไปเลยครับ
มีแก้วอ่อน ใช่น้ำเปล่านะฮะ100ครับ อันนี้มันคนให้เข้ากัน
ครับ
เสร็จแล้วใส่น้ำแข็งครับ เดี๋ยวเราจะเท คาราเมลนะครับลงไปก่อน ครับ โอเคจากนั้นก็ตามด้วยชาครับ
ครับผม ชาก็วิธีสกัดเหมือนเดิมเลยก็คือเราต้องการบ่มชาก่อนนะครับ
ใช่ครับ
กดไปประมาณ
นิดหน่อย
นิดนึง ให้มันแบบพอมีน้ำเข้าไปในตัวชานะครับบ่มไว้สัก10
ใช่
วินะครับ เสร็จแล้วเราต้องการน้ำกี่มลครับ
อันนี้เราจะเอา75ครับ ml โอเค เราจะค่อยๆนะครับใช้หลังช้อนรองหรือหน้าช้อนก็ได้นะ
คือเพื่อที่จะแบ่ง layer ให้มันสวยงาม
ใช่ให้มันสวยงามครับ ใช้ ช้อนรองนิดนึง นะครับแบบนี้
อืม
ก็จะเพิ่มความสวยงามนะครับด้วย
ครับ
ดอกอัญชันนะครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ทิปเด็ดตาโต
ทิปเด็ดตาโต้นะครับผม
ครับทิปเด็ดตาโตก็จะเป็นเรื่องของการ mix ตัว อัญชันที่เป็นชาสมุนไพรกับคาราเมลใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเน้นนะครับก็คือเรื่องของการตกแต่งเมนู
อือฮึ
ถ้าเกิดเราทำครีเอทีฟเมนูแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องการให้ลูกค้าแบบอยากดื่มเวลาเห็นรูปแล้วอยากดื่มเลยอยากสั่งเลยนะครับหนึ่งคือเราได้ดึงลูกค้าหน้าร้านให้สั่งได้ด้วยสองคือพอเมนูออกมาสวยงามครับลูกค้าก็อยากจะถ่ายรูปโชว์เพื่อนๆลงโซเชียลนะครับแท็กหรือว่า
ใช่ครับ อ่า ใช่
ใส่ location ร้านเราเข้าไปนะครับซึ่งทำให้เพื่อนๆของลูกค้าเองก็เห็นร้านเรานะครับ
ใช่ครับ ถูกต้อง อ่า
ทำได้ทุกเมนูเลยแล้วก็แบบหาอะไรตกแต่งเมนูของเรานะครับแต่อาจจะไม่ต้องทุกแบบว่าเมนูที่ทั่วไปเราขายกันจะเป็นการทำให้แบบเสียเวลานะครับแต่เอาเมนูที่เราเหมือนกับเป็น seasonal เมนูหรือว่า
ใช่ ทุกอัน อันนี้ไม่ต้อง ใช่ ที่ใช่
signature เมนูของเราก็พอค
signature
รับ
ครับ
ติดตามเราได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มที่ Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับ
ครับ
ท่านใดยังไม่กดติดตามหรือสั่นกระดิ่งนะครับกดด้านล่างได้เลยนะครับเราจะมีเมนูอัปเดตใหม่ๆทุกๆสัปดาห์เลยนะครับงั้นสำหรับวันนี้ผมและพี่ตุลุขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ